แจกสูตรเห็ดเข็มทองทอดกรอบครับ ทอดยังไงให้กรอบสนั่นครับผม ให้เป็นแผ่นบางๆแบบนี้นะครับ สูตรนี้ทำตามแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ก่อนที่จะไปรับชม พี่บิ๊กฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ล้างเห็ดเข็มทองให้สะอาดเลยนะครับ หั่นส่วนโคนออกให้หมดเลยนะครับผม จากนั้นเราก็นำมาแยกเป็นต้นใครต้นมันนะครับ ให้เป็นเส้นบางๆแบบนี้นะครับ พักไว้ก่อนครับผม ต่อมาเราก็จะมาเตรียมในส่วนของแป้งทอดกรอบกันนะครับ พี่บิ๊กใช้เป็นแป้งโกกินะครับ 300 กรัม หลังจากนั้นก็ทยอยใส่น้ำเย็นนะครับ ประมาณ 450 มิลลิลิตรครับผม คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลย อย่าให้แป้งจับตัวกันเป็นก้อนนะครับ ถ้าใครไม่มีที่ตวงก็กะกะปริมาณเอาได้เลยนะครับผม ให้ได้เนื้อแป้งประมาณนี้นะครับ สูตรนี้แป้งจะเหลือเยอะอยู่นะครับ ก็ลดปริมาณลงน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับผม จากนั้นเราก็เตรียมเห็ดเข็มทองมานะครับ ส่วนหนึ่งแล้วก็ใส่น้ำแป้งลงไปนะครับ ในคลิปอาจจะใส่น้อยนะครับผม พี่บิ๊กใส่เพิ่มเติมทีหลังนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยครับผม พักไว้ก่อนครับ ตั้งไฟครับผม รอให้น้ำมันร้อนนะครับ ใช้ไฟกลางในการทอดนะครับ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วนะครับ เราก็ค่อยๆใส่เห็ดเข็มทองของเรานะครับ ลงไปเลย กระจายให้ทั่วกระทะเลยนะครับ รอให้เห็ดเข็มทองด้านล่างสุกครับผม เมื่อด้านล่างสุกแล้วนะครับ เราก็กลับด้านได้เลยครับ รอให้อีกด้านหนึ่งสุกครับผม เมื่อสุกแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ นำไปพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะครับ ในส่วนที่เหลือนะครับ เราก็ทอดให้ครบเลยนำไปพักให้สะเด็ดน้ำมันไว้เช่นกันนะครับผม เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกินด้วยกันครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ หอมกรอบมากๆเลยนะครับผม ยิ่งได้จิ้มกับน้ำจิ้มไก่แล้วเนี่ย รู้สึกว่าเข้ากันสุดๆเลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองนำสูตรนี้ไปทำตามได้เลยนะครับ พี่บิ๊กว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม ถ้าเกิดว่าชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พี่บิ๊กด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม